สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็
ค่ะ แจ้งข่าว
มีครับผม
ค่ะ อาจารย์สายบุญวัดป่าเพิ่นโทรมาแจ้งข่าวแฟนคลับทางช่องเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ โอ้เลขเพิ่นเข้าคักเนาะ
เขาอีหลีครับผมสุดยอด
ค่ะ
อัน
เข้าคัก
14เพิ่น
บ่ได้บอก
ก็ให้เด้แต่ว่าเพิ่นบ่ได้บอกครับผมเสียดายครับ
แต่ว่างวดนี้เพิ่นมา
เต็มๆเลย
ตบแทนเนาะ
ครับ เขาทั้งบนทั้งล่างเลยครับพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
เลขหางเดียวนี่ครับ
แล้วก็แล้วเพิ่นบ่ให้ไปถ่ายทำแหมค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะ แล้วก็เพิ่นมีเรื่องสิมาแจ้งข่าว
ครับ
คลิปนี้ไม่มีตัวเลข
เมียน
ค่ะ มาแจ้งข่าวแฟนคลับ
ข่าวดีเนาะ
ค่ะข่าวดีค่ะท่านผู้ชมค่ะข่าวดีอีหยังไปลบโอ้ไปรับฟัง
อ่า
ในการสนทนากันในคลิปเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังกะ ขอขอบพระคุณอาจารย์สายบุญวัดป่าและก็กราบขอบพระคุณปู่พร้อมครับผม
ค่ะ
ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ
ค่ะ
อาจารย์ครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ครับ 9มาเชียร์สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
คือได้ยินข่าวว่าถือเลขเป็นแสนเถอะเนาะ
<laughs> แล่นอ้อมบ้านอยู่จักสิเฮ็ดจั่งใด
โอ
โอ้
ย้คักเนี่ยเนาะอาจารย์
ครับ หางเดียวได้ทั้งบนทั้งล่างครับผม
อืม
ดีใจนำมันสมาชิกเพิ่นถือนำล่ะครับ
ค่ะ
ครับผม
โอ้ย นานๆที่สิได้เจอแบบนี้เนาะอาจารย์
สายบุญอีหลีครับผม
ครับ
ค่ะ อันเห็นโทรมานี่สิแจ้งข่าวแฟนคลับว่าอิหยังเนาะอาจารย์ค่ะ
ครับมื้อวานนี่ก็ไปวัดคูบามาเนาะครับ
ค่ะ
ครับผม
ก็ไปแจ้งเพิ่นบอกว่าสิพาสมาชิกไปทำบุญวันอาทิตย์ที่10นี่ครับ
อืมค่ะ
ครับ
ครับก็เพิ่นก็บอกข่าวดีอยู่ว่า เพิ่นสิปล่อยให้จักห้างวดครับผม
โอ้หางวดได้จักงวดแล้วอาจารย์
โอ้ห้างวด
สองงวดแล้วครับงวดครับ
สองงวด 14แล้วก็มาเนี่ยล่าสุดนี่ครับ
ครับล่าสุดวันที่ 2ครับผม
อืม ค่ะ แต่ว่าเพิ่นบ่ให้ไปถ่ายทำแม่นบ่อาจารย์
สาธุ
ครับเพิ่นเป็นธรรมยุตครับผมเพิ่นปิดวัดไว้ยามนี้ครับ
โอ้
ครับ
เอาแต่ตัวเลขก็ได้เนาะ
แม่นครับผมเอาตัวเลข
ค่ะ
ครับ แต่ว่าก็เลขเพิ่นบ่แม่นเลขสูตรเนาะครับ
ค่ะ
บ่แม่นเลขสูตร
เพิ่น ครับเลขนั่งเอาเพิ่นว่าเพิ่นนั่งเอาอยู่อะเพิ่นได้กุฏิใหม่
ครับ
อืม เพิ่นอยากได้กุฏิใหม่
อันบ่กุฏิใหม่ที่เพิ่นไปอยู่นะครับ เพิ่นเอา
โอ้เพิ่นเปลี่ยน
เสาไม้ตะเคียนอยู่นะครับ
โอ
ครับผม
้
เพิ่นเลยได้เพิ่นก็เลยอยากปล่อยลองเบิ่งนะครับ
เสาตะเคียน
อืม
ครับ
ค่ะ
กุฏิของเพิ่นนะครับ
ค่ะอาจารย์
ฮาดมือนั้นอาจารย์ว่าน
เหลืออีก 3 งวด
เพิ่นเขียนให้เลยครับผมมือไปหาเพิ่นวันที่1เนาะอาจารย์
ครับ
โอ้
ยอดดี
ค่ะ อีก3งวดค่ะตอนนี้ปู่เพิ่นอยากได้อิหยังคะอาจารย์
โอ้เมื่อวานนี้ผมก็ไป ถ่ายมาอยู่ครับรูปห้องน้ำเพิ่นตะกี้ก็ บวกขึ้นน้อยๆเนาะเพิ่นว่าก็ว่ามันสิบ่ใหญ่ว่าซั่น อยู่ไปอยู่มามันก็เต็มห้องน้ำเบิดบ่มีฮอดหม้องสิเข้า
อืม
<laughs> อยากใช้ห้องน้ำ
โอ้ห้องน้ำ
อ๋อครับ
อันส่งรูปมาให้แฟนคลับเบิ่งแหน่เด้ออาจารย์คันว่าไปถ่ายทำบ่ได้ค่ะ
ครับผมครับครับ
ได้ค่ะ
ครับ
อัน
ครับ
มื้อนี้อาจารย์เพิ่นก็ มาแจ้งข่าวว่าปู่เพิ่นจะให้5งวดเดี๋ยวนี้ได้2งวดแล้ว
ครับผม ครับ
ค่ะแล้วอาจารย์เพิ่นก็จะไปทำบุญเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับวันอาทิตย์นี้นะครับผม
ค่ะ
ครับ
บัดนี้ เพิ่นอยากได้ห้องน้ำค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เพิ่นอยากได้ห้องน้ำโอ้ยน้ำเชี่ยก็อยากถูกเนาะหั้นเนาะ
บวกขึ้น แม่น
ค่ะ ถ้า FC เพิ่นสิช่วยร่วมทำบุญนี่ จะติดต่ออาจารย์ได้ในช่องทางใดคะอาจารย์
ครับผมก็ ถ้า FC อยากทำบุญร่วมกันเนาะครับวันที่10นี่ก็ผมสิมาชิกไปอยู่ก็
ค่ะ
ครับ
ติดต่อทางเบอร์โทรได้นะครับ
ค่ะ
098ครับ
098ค่ะ
714ครับ
714ค่ะ
4126ครับ
4126ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
add LINE ได้บ่นี่อาจารย์
ครับแอปดีได้เลยได้ครับผม
อ๋อ add ไลน์ก็ได้ครับ
อ๋อเข้าไปใน LINE เลยเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะเพราะว่าน้ำเชี่ยก็อยากเอาสมุดลงให้อยู่แต่ว่ามันติดใบเหลียงค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เป็นบางช่องต้องแจ้งข่าวให้แฟนคลับค่ะท่านผู้ชมให้ได้ทราบค่ะ
ครับ
เป็นบางช่องบางช่องเพิ่นก็บ่เอาลงคือกัน
แม่น
ให้ติดต่อกันกับ เซียนแล้วก็อาจารย์
ครับ
ด้วยทางเบอร์โทรหรือ add LINE ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะไม่เหมือนเดิมแล้วค่ะท่านผู้ชมลองเฮ็ดแล้วกับเก่ามาเชียร์
ครับ
โดน <laughs> ก็เลยคุยกันกับอาจารย์ค่ะ
เสี่ยงครับพี่น้องเนาะแม่น ครับ
บ่แน่วันที่10เพิ่นอาจสิให้มาสุดหนึ่งก่อนก็ได้ครับผม
อ๋อ
วันที่10มื้อนี้วันที่
ครับมื้อไปทำบุญเลยครับอาทิตย์นั่นล่ะวันอาทิตย์นะครับ
3 ครับผม
ค่ะ
วันอาทิตย์หน้า
เพิ่นว่าครับเพิ่นสิให้มื้อนั้นนำจักมาก่อนเบิ่งหาเที่ยก็เว้าสู่ ครูบาฟังดูว่าเพิ่นว่าเลขมื้อใกล้ออกจังซี่ก็อาจสิซื้อบ่ได้จังซี่นะครับ
โอ
อ๋อครับผ้ม
กราบขอบพระคุณปู่กับอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่เป็นห่วง
ครับ
FC ค่ะ
ครับ
เลขบ่หลาย
ครับ
หางเดียว
ครับเพิ่นอาจสิให้ครับผม
ค่ะ
คือเก่าล่ะครับ
เหมือนเดิมครับผม
เว้าแล้วก็ยังดีใจบ่ทันได้เซาอยู่ผมก็
ห้องน้ำ
<laughs> จะมาคิดของงวด
โอ้ดีใจ ครับแล่นอ้อมบ้านเลย
<laughs> โอ้แล้วก็
ค่ะ
แม่นคักอยู่นี่มัน แต่พัดไปมาวัด หลายๆวัดป่าผมว่า มี ครูบาเลยครับให้แม่นคักอีหลีสองงวด
เออครับผมสองงวด
ค่ะ
งวด14เสียดายเนาะอาจารย์ครับผม
ครับงวด14ก็พากันได้ ตรงๆเลยครับเลขลางเพิ่นก็บอกว่าเน้นลางเด้อ14ขันมาเพิ่นว่ามาลางเพิ่นว่าครับ
งวดนี้เพิ่นเน้น19ล่าง
ค่ะ
ครับวันนี้เพิ่นบอก1991อย่าลืมอย่าลืมเด้อเพิ่นก็บอกว่าอยู่ครับ
ครับ
แต่ว่าเพิ่นสิเฮ็ดห้องน้ำเนาะน้ำเชียก็จะช่วยอาจารย์พร้อมกับเก้ามาเชียร์ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ผม
ห้องน้ำสุขาเนาะ
แม่น
ผู้ใดก็อยากสุข
ปลดทุกข์ปลดหยังไปเนาะมีแต่ความสุข
ก็เว้า ง่ายๆก็ปลดทุกข์เนาะครับเนาะเฮาก็
ครับผม
แม่นอาจารย์นี่ล่ะ
เฮาสร้างห้องน้ำก็ถือว่าเฮาปลดทุกข์
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับเฮามันก็ทุกข์
แต่ว่า ตอนนี้น้ำเชียจะเอาของเก่า
รูป
รูปที่อาจารย์ส่งมาให้พี่น้องเบิ่งไปนำเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะ ห้องน้ำ
ขออนุโมทนาสาธุบุญด้วยครับ
ค่ะ
ขอบคุณหลายๆครับอาจารย์เข้ามาเชียร์และก็น้ำเชียร์นะครับ ที่ เสนอแนวทางเสนอ
ครับผม
ค่ะ
อันนี้ให้ ครับ
ครับผม
กระเบื้องก็บ่แพงเดะ
ครับ ก็เดี๋ยวให้อาจารย์ถ่ายรูปมาก่อนจะเป็นทรงใดครับผม
แม่น ให้เพิ่นวัดไว้ก่อน
ครับ
วัดว่าเพิ่นสิเฮ็ด
อืม
ห้องน้ำกว้างส่ำใด
ครับแม่น
ครับ
กระเบื้องชักโครกก็บ่แพง
ครับ
หรือว่าจะเอานั่งเอา
อืมแบบใด
หรือว่าจะเอานั่งยองๆคือบ้านเรา <laughs> ก็บ่แพงค่ะท่านผู้ชม
ครับ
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 ครูบาเพิ่นก็บ่เรียกร้องดอกเนาะครับเป็นจั่งใดก็ดีเบิดครับ
ค่ะ
ในกันครับ
เดี๋ยวน้ำเชียก็จะร่วมเข้าไปคือกันค่ะท่านผู้ชมกับเก่ามาเชียร์
ครับผมแล้วก็ เป็นกระบอกเสียงไปนำครับผม
ค่ะ
กระบอกเสียงบุญ
ค่ะ
เอา
ทวน add LINE เบอร์โทรอาจารย์อีกรอบหนึ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ 098 714 4126 add LINE แล้วก็เบอร์โทรอาจารย์ค่ะ
เบอร์โทร
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ อยาก ร่วมทำบุญทำห้องน้ำเนาะ
ครับผม
ค่ะ เพราะว่าอาจารย์ว่าเพิ่นบ่ให้ไปถ่ายทำ
ครับ
ค่ะ แต่ว่า ค่ะ
ก็ถ่ายรูปมาให้ครับผมก็ถ่ายรูปมาให้ได้อยู่ครับ
มือ
ครับผม
เพราะว่าก็
ค่ะ เพิ่นก็สิติดต่อเราตลอดหั้นล่ะ
แม่น
ค่ะท่านผู้ชม
ครับผม หางวดนี้คือบ่นับสองงวดแล้วเด้อครับเพิ่นว่าหางวดนี้คือสิให้หางวดไกลไกลไกลปีใหม่ไปเลยครับเพิ่นว่า
อ๋อสองงวดแล้วบ่นับบ่ครับผม
ครับครับให้หางวดนี้เพิ่นว่าก็
โอ้
คันเป็น บุญวาสนาเพิ่นว่าเพิ่นก็จะให้ปลดหนี้เพิ่นล่ะครับ FC
ส
หลายๆคนเพิ่น
สาธุครับผม
าธุค่ะ
ครับ
ครับครับเพิ่นก็บอกจังซี่ล่ะเพิ่นบ่เว้าหลายนะครับก็
ค่ะ
แม่นครับผมจอบๆเอานำเนาะบ่ต้องดังหลายครับผม
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับครับ
อัน อาจารย์เพิ่นสิเฮ็ดกระเบื้องอันของน้ำกว้างส่ำใดก็วัดมาแหน่เด้อน้ำเชียก็ อาจจะเป็นสิ่งของแบบว่า
ครับ
ชักโครกกระเบื้องจั่งซี้นะ
อ่า
ครับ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 
ค่ะ สิแก้ไปให้พุ่นล่ะ อีหลี
<laughs> ครับผม
อ๋อสำหรับคลิปนี้ก็ รอวันที่10เนาะอาจารย์เนาะ
ครับผมครับครับครับ
ค่ะขอบพระคุณอาจารย์หลายๆที่โทรมาแจ้งข่าวแฟนคลับทางช่องค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาค่ะท่านผู้ชม สมุดลงบ่ได้ค่ะ
ครับ
พี่น้องก็จะเห็นหลายช่องเพิ่นอยู่เนาะเพิ่นก็เคยแจ้งคือกันค่ะแต่ก่อนน้ำเชี่ยนี่ลงคักอีหลีคือพี่น้องเห็นนี่ละค่ะ
ครับผม
พี่น้องก็จะมีข่าวโต้แย้งว่าที่อื่นทำไมไม่เป็น ค่ะตอนนี้100% นี่เป็นแล้ว 70% ตอนนี้ค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับแม่น
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม นำเชียร์ เคยมา <laughs> ค่ะ
เคยมาแล้วครับผม เข้ามาเชียร์ล่าสุดกับ
ใบเหลียง
น้ำเชียร์พารวยแม่นเจอมาแล้วครับผม
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมก็เอาเบอร์โทรไปเนาะค่ะ
ครับ
อยากซอยทุกทางค่ะท่านผู้ชมค่ะโอ้ห้องน้ำก็น้ำเชี่ยกับเพิ่งเฮ็ดว่าหันห้องน้ำทางหลังบ้านเนาะ
อ่า ครับผม
ค่ะก็จะไป ร่วมไปซอยอยู่ค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะเพิ่นสิให้5งวดเริ่มนับแต่งวดวันที่16ธันวาคม66ไปเนาะ
ครับ
ค่ะเพิ่นให้มาแล้ว14พี่น้องก็บ่เห็นนำน้ำเชี่ยก็บ่เห็นบาดนี้ล่าสุดถูกทั้งบนถูกทั้งล่างนี่พี่น้องเห็นนำ
แม่นครับผม
ค่ะบาดนี้เพิ่นจะตัด2งวดนั้นออกไปเพิ่นจะมาเริ่มเป็นวันที่16เป็นงวดแรกเพิ่นว่าเพิ่นจะให้5งวดค่ะท่านผู้ชม
ครับผม ถูกต้องครับ
ค่ะ ปู่เพิ่นบ่มีห้องน้ำปวกกินเดี๋ยวน้ำเจี้ยจะขึ้นภาพให้เบิ่งประกอบควบคู่กันไปเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็รอวันที่10เดี๋ยวอาจารย์เพิ่นจะโทรมาบอกค่ะ
ครับ ครับ ครับ
พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาค่ะ
ครับผม
นี่อาจารย์สายบุญวัดป่าเนาะพี่น้องก็ได้เห็นอยู่ค่ะเสียประจำเพิ่นนั่นล่ะ
ครับผม แม่นครับผม
ค่ะทำบุญอันนี้เป็นห้องน้ำที่ติดกับ
กุฏิปู่ครับผม
ค่ะกุฏิปู่ค่ะ
ที่เป็นรูปปวกขึ้นนะครับ
ค่ะ
พี่น้องเนาะ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าบ่แม่นปู่บ่มีห้องน้ำมีห้องน้ำอยู่แต่ว่าไปอยู่พูนหม่อง
ศาลาใหญ่เพิ่นครับผม ไกลจากกุฏิเพิ่นครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ
ก็เลยจะเป็นห้องน้ำส่วนตัวไว้ข้างกุฏิเพิ่นก็ว่าได้ครับพี่น้อง
แม่นอยู่แต่ว่าก็เป็นตามีอยู่เนาะ
ครับผมแม่นแม่น
ค่ะเพราะว่า
กลางค่ำกลางคืน
แม่นต้องไปย่างไปไกลเติบค่ะท่านผู้ชม
นี่ครับผมถ่ายรูปมาให้พี่น้องเบิ่งครับผม
ค่ะ น้ำเชี่ยก็จะ คันเพิ่นให้ไปวัดน้ำเชี่ยก็สิ
อ้าว
กับ ทีมงานของน้ำเชี่ยก็สิ กระเบื้องหรือว่าโถชักโครกจังซี่แหม
แม่นครับผม
ซื้อไปถวายนะคะท่านผู้ชมเนาะโอ้ยเห็นแล้วก็อยากเฮ็ด
ครับ
เห็นแล้วมีความอยากเฮ็ดมากเลยค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับผม
เอาค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับผม
ค่ะ ถ้าพี่น้องอยากเฮ็ดก็เบอร์โทรที่น้ำเชี่ยเว้ากับเก่ามาเชียร์ล่ะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะ
add ไลน์ไอหาอาจารย์ได้เลยครับผม
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ